โอเค สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเตรียม ในส่วนของอุปกรณ์ที่จะไป set up นะครับสำหรับงานถ่ายทอดสด ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดู กล่อง โอ บี ที่เราจะ apply มันในวันนี้นะครับ โอเค นี่คือชุด โอ บี ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ก็จะมี ตัวสายสัญญาณนะครับ วันนี้เราจะทำการเปลี่ยน ตัวอะแดปเตอร์ให้มันนะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่ติดมากับของ โอ ซี Go Stream นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอะแดปเตอร์ที่มันแลดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่า เห็นว่าภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันแลดูไม่ไม่สวยเนาะนะครับ ผมค่อนข้างจะซีเรียสกับ อุปกรณ์เวลาไปต่อแล้วมันจะต้องแบบ ดูดีแล้วก็สวยนะครับ สวยในมุมมองที่มันใช้งานได้ดีด้วยนะครับ นี่เราจะตัด โอเค ตัดในส่วนของตัวท่อหด นะครับ เพื่อที่จะเอาสายสัญญาณออกมา โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเทส ของตัวอะแดปเตอร์ตัวใหม่นะครับ เสียบเข้าไปดู ดูว่ามันแน่นหนาดีไหมนะครับ เพราะว่า จุด หนึ่งที่ผมสังเกตเห็นสำหรับตัว โอ ซี Go Stream ตัวนี้เนี่ยก็คือ ตัวหัวของอะแดปเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ มีความเปราะบางอยู่พอสมควร ก่อนอื่นเรา test ก่อนว่ามันไฟติดแล้วเราค่อย ยึดแน่นด้วยตัว ท่อหดนะครับ เปิดขึ้นมาแสดงว่าติดแล้วนะครับ โอเค ระบบติดมาปกติแบบนี้นะครับ โอเค แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน เซตตัวนี้กันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเลือกส่วนตรงนี้ เราเคยติดบริเวณ บริเวณขอบด้านในเนี่ยให้มัน ด้วยกาวตะปูนะครับมันเกิดรอย งานไม่สวยด้วยเวลา จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ลำบากนะครับ ก็เลยใช้วิธีการใหม่ โอเคเราก็จะได้ชุด อะแดปเตอร์ตัวเก่าออกมาแบบนี้ นี่นะครับ ถ้าดูเปรียบเทียบกันมันจะจะเห็นความแตกต่างเลยว่า ตัวที่แถมมากับตัว โอ ซี Go Stream เนี่ยค่อนข้างจะแบบ ว่าภาพลักษณ์ตรงนี้มันไม่ได้เนาะตัวนี้เราจะดูดีกว่า ตัวนี้จะเป็นท่อหดนะครับใช้ ในการทำให้ <coughs> ตัวสายมันถูกฟิก ไม่ให้เคลื่อนนะครับเวลา เราใช้งานมันจะได้แลดู ไม่ต้องกังวลว่าสายมันจะหลวมจะหลุด ตัวนี้จะเป็นตัวฟิกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคตัวนี้น่าจะใหญ่ไป ตัวนี้ก็เล็กไป เดี๋ยวเราดูตัวใหญ่ก่อนว่ามัน พอเป่าเข้าไปแล้วมันจะเข้ารูปดีได้ไหมนะครับ <coughs> โอเคแล้วก็ปืน ลมร้อนนะครับ โอเคก็จะฟิกสายได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ม้วนๆเก็บนะครับ การเก็บสายให้ม้วนลักษณะแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้ งานเราเรียบร้อยขึ้นนะครับ เวลา แก้ไขหรือต่างๆก็จะทำให้ มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะครับ ก็จะเรียบร้อยประมาณนี้ อ่ะเราก็เปิดระบบขึ้นมาดู โอเค ติดเรียบร้อยนะครับ งานเราก็จะเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ โอเค เรียบร้อยการ improvement จาก หัวปลั๊ก ที่แลดูไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะทำให้แน่นหนาขึ้น แบบนี้นะครับ โอเค ชุด โอ บี ก็เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ม้วนเก็บเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ปิดระบบ เตรียมไป setup หน้างานกัน โอเค เรียบร้อยสำหรับกล่อง โอ บี นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อกันว่านะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ต่อ นะครับ ควรจะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะมีสายสัญญาณต่างๆนะครับ อย่างพวก เอ แอล อาร์ พวกนี้เนี่ยก็จะเตรียมไปให้ครบ นะครับ อาจจะยัดเข้าไปในกล่องนี้ก็ได้ หรือมันใหญ่ไปก็เอาไว้ในกระเป๋านะครับ ก็จะมีรางปลั๊ก พวกนี้นะครับ แล้วก็ isolate จะเห็นว่า ตัว isolate เนี่ยตัวนี้เนี่ยราคาถูกมากนะครับของจีน สองร้อย กว่าบาทเอง แต่หลายๆงานก็แก้ปัญหาได้ดี เพราะว่า มันจะมีเรื่องของไฟย้อนไฟเกินอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแยก ระหว่าง Input ที่เราเอามาจากมิกเซอร์ของเครื่องเสียงในงานนะครับ ไป Output ก็คือต่อมาที่ระบบของเรานะครับ ก็จะต่อได้แบบนี้นะครับ เอาปลายด้านนี้ถ้าเป็น อาร์ ซี เอ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น หัว phone jack นะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียบเข้าไปแทน แบบนี้เปลี่ยนหัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อตรงแบบนี้เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเกิดปัญหาเสียงจี่เสียงฮัมเสียงหอนนะครับ ไฟย้อนไฟเกินก็เป็นไปได้ แต่ในโลกนี้เท่าที่ดูในมิกเซอร์ต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มี เอ็กซ์ แอล อาร์ ต่อโดยตรงเป็นมืออาชีพก็เอาไปเข้าเขาระบบเขาได้เลยนะครับ แต่เป็นเครื่องเสียงห้องประชุมเก่าๆ อาคารเก่าๆ ก็ควรจะมี isolator ตัวนี้นะครับ แยกหน่อยนะครับ ซึ่งหัวมันก็จะมีแบบ phone jack กับ อาร์ ซี เอ นะครับ เท่าที่ผมเห็น ก็จะประมาณนี้นะครับ สายสัญญาณ พวกอื่นก็พวกหัวปลั๊กนะครับ จุดต่อ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ สายไฟ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สายเสียง เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นทองแดงนะครับ หัวทองแดงจะเป็นสายเส้นใหญ่นะครับ ข้อจำกัดของมันคือมันจะส่งสัญญาณได้อย่าง สูงสุดน่าจะเกินไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น เป็นตัวนี้นะครับ เป็น fiber optic นะครับ ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณได้ไกลหน่อย กรณีที่เราต้องการลากสายสัญญาณของพรีเซนเตอร์ของคอมวิทยากร หรือว่าลากไปยังระบบจอ แอล อี ดี ของ ของงานนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นพวกหัวปลั๊กต่างๆนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่า สี่ จี เอ เอส นะครับ สามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ยกเว้นงานไหนที่เป็นงานใหญ่ๆ งานไหมคนอยู่เยอะๆนะครับ อาจจะต้องใช้ ห้า จี เอ เอส นะครับ ซึ่งมันก็จะไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มือถือของเราไปต่อเข้ากับระบบนะครับ แต่ว่าถ้างานปกติ สี่ จี เอ เอส นะครับ ซิมมาราธอนรายปี ตัวนี้เอาอยู่นะครับ power adapter ต่างๆนะครับ สิ่งที่ต้องใช้หัวปลั๊กนะครับ พวกนี้ก็ต้องจัดเก็บให้ มัดให้เรียบร้อยนะครับ เวลาใช้งานจะได้ใช้งานได้อย่างง่ายๆ ชุดอุปกรณ์นะครับ ตัวจับยึด กล้องเดินนะครับ Action Camera Osmo Action นะครับ พวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Splitter นะครับ Splitter เข้าหนึ่งออกสี่นะครับ กรณีที่เราต้องการกระจายสัญญาณภาพไปยังจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอมอนิเตอร์ แอล อี ดี ในงานนะครับ ใช้ตัวนี้แยกนะครับ สายสัญญาณเมาส์นะครับ พวกนี้ได้ใช้เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ชุดกล้องนะครับ ชุดกล้องผมใช้ Lumix เป็นหลักนะครับ มี จี เอช ไฟว์ สองตัว แล้วก็ จี แปดห้า สองตัวนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ เลนส์ก็จะเลือกระยะเลนส์ที่มีทั้งระบบ tele นะครับ ซูม สี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สิบแปด ห้าสิบห้า เลนส์ kit รวมถึงเลนส์จีนนะครับ อย่างยังยังเนาเนี่ยพวกนี่นี่เลนส์ยังเนายังนูนะครับ พวกนี้ระยะ สี่สิบสอง ระยะ ยี่สิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เงี้ยนะครับ ราคาถูกมาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท โอเคเลย เพลทนะครับ อะแดปเตอร์ สายต่อ ไมค์ wireless นะครับ แล้วก็ชุดต่อ น้ำยาล้างเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพระเอกหลายๆงานนะครับ ก็คือตัว wireless นะครับ wireless ที่จะส่งสัญญาณภาพและเสียงแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไปได้ระยะไกลๆแบบนี้นะครับ ก็มีให้ใช้ รวมถึงเวลาหน้างานมีปัญหา เกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี switcher ตัวเล็กนะครับ GoStream เหมือนกัน เอ็ม ทู นะครับ เป็น switcher ตัวเล็กๆ แบบนี้นะครับ Input สอง ออก หนึ่ง มีตัว Video Capture Card นะครับ ต่อเข้าคอมโดยตรง ลายเสียงเข้า ลายเสียงออกนะครับ เสียงไมค์ เสียงลายเสียงจากเครื่องเสียง แล้วก็หูฟัง เอาไว้ต่อเวลากรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็ยังมี switcher สำรองสำหรับตัวระบบทั้งหมด นี่คือชุดอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะเตรียมไปรันงาน โอ บี นะครับสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ใน สอง วันนี้ โอเคนะครับ นี่คือกล่องที่หนึ่งนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ พอดีเรามี โอ บี ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อย อ่า นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ อีกฟังก์ชันที่ผมพยายามที่จะเชียร์มากๆสำหรับ โอ ซี GoStream ก็คือฟังก์ชันที่เราสามารถควบคุม Monitor Out นะครับ ซึ่ง Monitor Out ของตัว Switcher ตัวนี้เนี่ยจะมีสอง สองชุดนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ เราต่อเข้ากับ ต่อเข้ากับตัว Monitor ตัวนี้นะครับ เอาไว้ดูภาพระบบนะครับ ภาพรวมของระบบนะครับ กับอีก เอช ดี เอ็ม ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นช่องนี้นะครับ เอาไว้ส่งภาพออกไปยังตัว Monitor หรือ แอล อี ดี ของงาน เพื่อที่จะให้ ไลฟ์ในไลฟ์ออนไลน์เห็นแบบหนึ่ง ในตัวห้องประชุมเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยผมเซต Macro Key ตัวนี้ให้เป็น Input หนึ่ง Input สอง Input สาม Input สี่ แล้วก็ Preview แล้วก็โปรแกรมนะครับ วันนี้เราจะตั้งค่านะครับ ให้เราสามารถกดได้ง่ายๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นสติกเกอร์ไลฟ์แล้วกันนะครับ ไลฟ์ผมเซตไว้ตรงนี้ ไปไหนกันมา
ประตูจะพังจะทำทำไม
โอเค เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ให้เวลาเราบอก staff บอกทีมงาน นะครับ จะได้ควบคุมได้ง่าย โดยเราจะแยกสี ระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะครับ สีเหลืองคือ คอมพิวเตอร์ พี ซี ของวิทยากรนะครับ สีแดงก็จะเป็นสัญญาณไลฟ์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรากดสีแดงนะครับ ตัว ระบบ ตัวระบบก็จะแสดงผลเหมือนกับออนไลน์นะครับ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ไปที่ สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นการสลับไปที่ คอมวิทยากรไปต่อเนื่องนะครับ ให้ ภาพในงานกับภาพในไลฟ์มันต่างกันนะครับ เป็นสีแดงเรียบร้อย สติกเกอร์สีเหลือง โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า พี ซี นี่เขียนว่า Live โอเค เวลากดก็ พี ซี Live พี ซี Live Input หนึ่ง Input สอง Input สาม พี ซี Preview แล้วก็ Live นะครับ ให้ รู้และเข้าใจตรงกันเนาะ โอเค นี่คือฟังก์ชันของระบบ โอ บี ของเรานะครับ ปิดระบบเรียบร้อยแล้วก็เตรียม test แล้วก็ run ระบบ ในช่วงบ่าย